เดินทางกับี่นนอกแล้วก็มาซื้อเครื่องยู ทางเนาะแกนทางที่ว่าแซลคํคำกำลังเดินทางกลับเนาะอันนี้เป็นทางสะพานกำลังกลับเนาะพี่น้องเป็นวิวสะพานทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องจะเดี๋ยวเห็นแม่น้ำคลองเนาะที่ว่าไหลผ่านสะพานแห่งนี้เนาะหรือว่าขัวแห่งนี้เนาะภาษาล้าห้องว่าขัวเนาะประเทศไทยจะห้องว่าสะพานเนาะค่ำๆแรงๆแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงเนาะ จะทำเดินทางกับสำหรับหัวแห่งนี้เนาะเป็นสะพานแห่งที่หนึ่งหรือว่าหัวแห่งที่หนึ่งระวังลาวไทยเนาะก็จะมีผู้คนมาเยี่ยมเยือนหรือว่ามาชมวิวสวยๆงามๆที่ว่าอยู่ทางขัวเนาอพี่น้องก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยเนาะยามแรงให้แรงแลวก็จะมีแสงตะวันเนาะพี่นะ้องหรือว่าแสงตะวันเนาะพี่นะ้องส่องกระจายลงมาเนาะพี่นะ้อง มื่อนี้เซลคัมกับได้เครื่องมาหน่อยนึงเนาะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะมีอย่างแดงสบายดีเอฟซีทุกท่านเมื่อนี้เซลคัมไปไทยเนาะกับได้เครื่องกลับคืนมาเล็กๆเนี่ยหน่อยเนาะเมื่อนี้เซลคัมกับไปได้เข้าวเนาะพี่น้องขา้าวฟันไก่เนเคียงนเนาะข้าวต่างประเทศแซ่บยี่ห้อนี้เนาะแซ่บหลายพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะจะจะมีพิซซ่าพี่น้องแบียนเพื่อสุขภาพของห่างกายเขาเองเนาะและนี้ก็เป็นเครื่องใส่กระติกน้าเนาะพี่น้องจะคําไปซื้อกระติกน้ามาและนี่ก็คือเพื่อนห้องอ,งอหี้ยงโบหูหูต่ว่าอยากกินเนาะพี่น้องนี่นะตามนี่เลยแหละและนี้ก็เป็น ของสวีเดนบอพี่น้องสวิสบ้าโห و. สตอร์สตรอเบอรี่เนาะอันนี้ก็อีกหนึ่งเชอร์รี่เนาะเพิ่นห้องว่าเชอร์รี่บอพี่น้องอันนี้เคยเห็นแต่เอ้ยอายเพิ่งทายลิปเนาะแต่ว่ากับบอเคยได้ซื้อมากินแต่ว่ากับ เห็นแล้วก็เลยอยากซื้อมากิ่นร้องเบิงเนาะว่ารสชาติี่เป็นแนวใดายทำก็เลยซื้อมาล้องเบิงเนาะโมแพงพี่น้องราคาก็ปานกลางธรรมดาเนาะสองร้อยกว่าประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วนี่ก็เป็นพักเนาะไปทำอะไรมาก็จะมีกระลำนีก็เป็นน้ำม้ฝรั่งพี่น้องยอดข้าว จะเข้ามาจะมา game, เห็ดเก่เนาะแก็ตินทานตะวันอ่อนพี่นอ้องอันนี้มันญี่ปุ่นพระาั่นพี่นอ้องนนเป็นมันญี่ปุ่นเจ้าความซื้อมาก็บบร้ซื้อมาหลายซื้อมาสี่หัวแล้วนะพี่นอ้องสําบเครื่องก็ประมาณนี้เนาะพี่นอ้องมีหลายอย่างอยู่ที่ว่ซื้อมาก็จะมีเหนะ็ดหอมเนาะพี่นอ้อง ผ <H it cone> ิ่นหอมเห็ดโคนเนาะซื้อมาตลาดยางซื้อมาสำหรับพิซซ่าเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะแต่ว่ากินไปแล้วกองหนึ่งก็เหลืออยู่กองหนึ่งเนาะพี่นอ้องไอ้เนาะผิ่นโคนเครื่องจะได้มาเมื่อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่นอ้องสตอรอเบอรี่จะสดๆเนาะสตรอเบรี่เนาะพี่นอ้อง กะเป็นเชอร์รี่กระขมจะแกะเห็นเนาะพี่น้องสตรอเบอรี่หน่วยซัมยิใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องยิ่งใหญ่ยใหญ่อีีพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ะเมนเชอร์รี่พี่น้องอันนี้ห้องหมากอีหยางปูฮูปูฮูสื่ออ่านภาษาอังกฤษกระโบปินมาเนี่ จบเกมเลยพี่น้องตินเชอรี่หวานๆน,น้นองพี่น้องสตรอเบอรีร่ลูกสดน่ากินน่าชิมน่าลองนะ